ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม ถามเขาว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่ ในตอนแรกความแข็งแกร่งของทุกคนถูกระงับ และพวกเขาทั้งหมดเป็นคนธรรมดาดังนั้นพวกเขาจึงติดตามเฉินปิงและหลินเกอติง ตอนนี้พวกเขาฟื้นความแข็งแกร่งแล้ว คนเหล่านี้อาจไม่ฟังพวกเขาอีกต่อไป หากคุณพบสมบัติวิธีการประมูลไม่เหมาะสมอย่างเห็นได้ชัด จะต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นแน่นอน ดูเหมือนนะว่าปรมาจารย์ของหลินเกอติงจะมองเห็นธรรมชาติของมนุษย์มาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงตั้งข้อจำกัดนี้ขึ้นมา เมื่อเฉินปิงติดตามหลินเกอติงเพื่อค้นหาคนอื่นๆทันใดนั้นก็มีออร่ามากมายมาทางนี้ ในชั่วพริบตาจียุนและคนอื่นๆก็มาถึงที่นี่ด้วยสีหน้าตื่นเต้นของทุกคน คุณเฉินคุณหายดีแล้วพวกเราหายดีแล้ว จีหยุนพูดกับเฉินปิง ฉันรู้แล้วและฉันก็หายดีแล้ว เฉินปิงยิ้มเล็กน้อยและแอบเหลือบมองหลินเกอติง หลินเกอติงหันหน้าไปทางด้านข้างไม่กล้ามองฝูงชน ตอนนี้เราสามารถค้นหาสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจได้อย่างเหมาะสมแล้ว ตอนนี้เรามีความแข็งแกร่งแล้วเราจะไม่กลัวอีกต่อไป ในบรรดาภิกษุผู้เฒ่ากล่าวว่าใช่แล้วเราได้รับความแข็งแกร่งคืนแล้ว และเราไม่มีอะไรต้องกลัวอย่างไรก็ตามเราไม่ได้มีศิลาจิตวิญญาณมากมายตลอดทาง หลังจากที่พระมีหนวดมีเคราพูดจบ เขาก็เหลือบมองหลินเกอติง ความหมายชัดเจนแล้วตอนนี้พวกเขาฟื้นพลังแล้วพวกเขาต้องการเอาหินวิญญาณกลับคืนมา เมื่อพระภิกษุอื่นๆเห็นสิ่งนี้พวกเขาทั้งหมดก็มองไปที่หลินเกอติง และดวงตาของพวกเขาก็เริ่มแสดงความเกลียดชังเมื่อพวกเขาถูกปราบปรามในตอนแรก พวกเขาทั้งหมดก็เชื่อฟังแต่ตอนนี้พวกเขาเพิ่งได้รับความแข็งแกร่งกลับคืนมา ใบหน้าของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ ในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์ความแข็งแกร่งคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลินเกอติงยังสังเกตเห็นการจ้องมองของทุกคน แต่เธอไม่สนใจเธอกลับมองทุกคนอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า ฉันยอมรับหินวิญญาณของคุณเป็นราคาในการพาคุณเข้ามา สำหรับอาวุธเวทมนต์เหล่านั้น ทุกคนได้รับมอบหมายศิลาวิญญาณและฉันก็ไม่ได้รับมันด้วยตัวเอง ถ้าใครกล้าไม่พอใจสามารถมาหาฉันได้และขอหินวิญญาณคืน แต่ก่อนที่คุณจะขอหินวิญญาณคืน ให้ถามฉันว่าฉันเห็นด้วยกับดาบเล่มนี้หรือไม่หลังจากที่หลินเกอติงพูดจบร่องรอยของความร้อนก็เริ่มปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าตรงหน้าเธอ และจากนั้นดาบก็ปรากฏขึ้นมาจากอากาศบางๆโดยมีไฟสีน้ำเงินฟาดอยู่ ทันทีที่ดาบเล่มนี้ปรากฏขึ้นทุกคนรู้สึกว่าลมหายใจหยุดนิ่ง และความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ทุกคนต้องการล่าถอย พวกเขาแต่ละคนมองดาบที่อยู่ตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย พวกเขารู้ว่าหลายคนไม่สามารถต้านทานพลังของดาบนี้เพียงลำพังได้ สหายลัทธิเต๋าเรามอบหินวิญญาณด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครขอให้คุณเอาหินวิญญาณกลับมา แล้วทำไมคุณต้องโกรธด้วย แม้ว่าเราจะฟื้นคืนความแข็งแกร่งแล้ว แต่สนามรบระหว่างเทพและปีศาจก็เต็มไปด้วยอันตราย เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอนาคต ในบรรดาพระภิกษุชายชรารีบลุกขึ้นและพูดสิ่งดีสิ่งดีกับหลินเกอติง ใช่ใช่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงตอนนี้ เพื่อนนักลัทธิเต๋าโปรดอย่าเข้าใจฉันผิด พระผู้มีหนวดมีเคราก็ขอโทษอย่างรวดเร็วเช่นกัน เดิมทีพวกเขาคิดว่าหลินเกอติงเป็นผู้หญิงและไม่มียามอยู่รอบตัวเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถจัดการกับเธอได้อย่างง่ายดาย แต่พวกเขาไม่คิดว่าความแข็งแกร่งของหลินเกอติงไม่ควรถูกมองข้าม โดยเฉพาะดาบที่ปรากฏนั้นทรงพลังยิ่งกว่าใครที่กล้าพูดถึงหินวิญญาณในเวลานี้ คุณหลินเก็บดาบของคุณออกไปฉันเกรงว่าจะมีคนฉี่ด้วยความกลัว เฉินปิงก็ชักชวนหลินเกอติงด้วย เพียงแต่เฉินปิงยังดูถูกพระเหล่านี้ที่ดูถูกอาการบาดเจ็บด้วย ดังนั้นเขาจึงพูดแบบนี้ เมื่อหลินเกอติงได้ยินสิ่งนี้เธอก็หัวเราะไม่ได้แล้วจึงหยิบดาบออกไป เมื่อเห็นหลินเกอติงเก็บดาบนักบวชจำนวนมากก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก สหายลัทธิเต๋าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือตลอดทาง ลาก่อน ชายชรากำหมัดและพาผู้คนออกไป ตอนนี้ความแข็งแกร่งกลับคืนมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องติดตามเฉินปิงและคนอื่นๆจะดีกว่าไหมถ้าจะหาสมบัติด้วยตัวเอง บทที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ฉันเห็นมัน เห็นอย่างนี้แล้วพระภิกษุอื่นๆก็จากไปทีละคอนอ หากคุณสามารถหาสมบัติได้มันก็เป็นของคุณและคุณไม่จำเป็นต้องประมูลมันด้วยหินวิญญาณ ในชั่วพริบตาพระภิกษุจำนวนมากก็แยกย้ายกันไป เหลือเพียงเฉินปิง หลินเกอติง จีหยุนและจูชิงซิ่ว และสัตว์ร้ายสายฟ้าขาเดียวนั่น สัตว์สายฟ้าจะไม่จากไปเพราะคนที่เขาต้องการติดตามคือ เฉินปิง เราควรเดินต่อหรือกลับดี เฉินปิงถามหลินเกอติง ท้ายที่สุดแล้วการมาถึงสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจเป็นเพียงเกม ตอนนี้ไม่มีเงื่อนไขในการสร้างเกม คงไม่มีอะไรที่จะได้รับจากการเล่นต่อ ทำไมคุณถึงหมุนไปรอบๆล่ะ ไม่มีอะไรในสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ มันเสียเวลา หลังจากที่หลินเกอติงพูดจบเธอก็หันหลังกลับและเดินกลับ เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็เดินตามหลังเขาไปพร้อมกับจีหยุนและจูชิงซิ่ว ทุกคนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยท้ายที่สุดพวกเขามาที่นี่เพื่อตามล่าหาสมบัติ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ไร้ผล ทุกคนอย่าไปใครว่าไม่มีสมบัติในสมรภูมิเทพและอสูรนี้ ถ้ายังเดินหน้าต่อไปก็จะไปปรากฏที่เขตแดนสมรภูมิเทพและอสูร มีเจดีย์อยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่จะปราบปราม สัตว์สายฟ้าตะโกนเรียกเฉินปิงและคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว เมื่อเฉินปิงและหลินเกอติงได้ยินดังนั้น พวกเขาก็หยุดอย่างรวดเร็ว คุณพูดจริงเหรอ เฉินปิงถามอย่างตื่นเต้น แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงฉันจะโกหกคุณได้อย่างไร ถ้าฉันโกหกคุณสัตว์ในตำนานทั้งสองของคุณจะไม่กินฉัน สัตว์สายฟ้ากล่าวด้วยความมั่นใจ เฉินปิงมองไปที่หลินเกอติงเขาต้องการเห็นความคิดเห็นของหลินเกอติง ไปดูกันเถอะไม่มีใครบอกฉันว่ามีหอคอยอยู่ที่นี่ หลินเกอติงอยากรู้อยากเห็นมาก ครั้งนี้เธอคิดว่าเธอคงจะคุ้นเคยกับมันได้อย่างง่ายดาย ท้ายที่สุดแล้วเจ้านายของเธอเคยเดินผ่านสถานที่นี้มาก่อน และแม้แต่เจ้านายของเธอก็วางข้อจำกัดไว้ แต่ตอนนี้เธอค้นพบว่ายังมีพื้นที่ที่ไม่รู้จักอีกมากมายในสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ เพราะทุกคนฟื้นพลังแล้วจึงสามารถเดินทางได้เร็วขึ้นหลายเท่า ในไม่ช้าทุกคนก็มาถึงขอบเขตของสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ พวกเขาสามารถมองเห็นขอบเขตในความว่างเปล่าได้ชัดเจน หากพวกเขาก้าวไปข้างหน้าไม่มีทางที่จะทะลุขอบเขตได้ หอคอยที่คุณพูดถึงอยู่ที่ไหน หลินเกอติงมองไปรอบๆและไม่พบหอคอยที่สัตว์สายฟ้าพูดถึง มันอยู่ตรงหน้า สัตว์สายฟ้ากล่าว ตดที่ไหนทำไมฉันไม่เห็น หลินเกอติงขมวดคิ้วเธอคิดว่าสัตว์สายฟ้ากำลังหลอกลวงเธอ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน จีหยุนและจูชิงซิ่วก็ส่ายหัวและบอกว่าพวกเขาไม่เห็น ฉันเห็นแล้ว เฉินปิงกล่าว ในขณะนี้ทุกคนมองดูเฉินปิงด้วยความสับสน โดยเฉพาะสัตว์สายฟ้าที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ สหายลัทธิเต่าคุณ เห็นเจดีย์ไหม สัตว์สายฟ้าถามด้วยความประหลาดใจ คุณหมายถึงอะไร คุณโกหกพวกเราใช่ไหมคุณไม่มีเจดีย์นั่นเหรอ หลินเกอติงเห็นว่าน้ำเสียงของสัตว์สายฟ้าผิด ดังนั้นเธอจึงถาม ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้โกหกคุณแค่ว่าเจดีย์ถูกกั้นด้วยสิ่งกีดขวาง คุณจะมองไม่เห็นมันเว้นแต่คุณจะเปิดแผงกั้น สัตว์สายฟ้าอธิบายอย่างรวดเร็ว ยังมีสิ่งกีดขวางอยู่แต่เฉินปิงมองเห็นเจดีย์ได้เขาจึงรู้สึกแปลก บาเรียไม่สามารถบังตาฉันได้ เฉินปิงยิ้มเล็กน้อยและเดินหน้าต่อไป เฉินปิงมีดวงตาของเทียนหมิงม่านกั้นเล็กๆจะบังดวงตาของเขาได้อย่างไร เมื่อเฉินปิงเปิดตาเทียนหมิงของเขา ทุกสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นจะมองเห็นได้โดยเฉินปิง นี่คือทักษะเฉพาะตัวของจอมมารชือหยุนมันยอดเยี่ยมมาก หลังจากเดินไปข้างหน้าเป็นระยะทางหนึ่ง ก็เห็นสัตว์สายฟ้ากระโดดไปข้างหน้า จากนั้นพึมพำอะไรบางอย่างในปากของเขา และค่อยๆกดมือข้างหนึ่งลงบนพื้น ทันใดนั้นดวงตาของทุกคนก็รู้สึกสดใสจากนั้นเจดีย์สูงตระหง่านก็ปรากฏขึ้น เจดีย์สูงตระหง่านอยู่ในเมฆและคุณไม่สามารถบอกได้ว่ามีกี่ชั้น แต่มีสิงโตหินสี่ตัววางอยู่ที่มุมทั้งสี่ของเจดีย์ สิงโตหินทั้งสี่มีท่าทางดุร้ายและร่างกายของพวกมันก็เต็มไปด้วยอักษรรูนต่างๆ บทที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า คำแถลง เมื่อเห็นฉากนี้เฉินปิงก็ขมวดคิ้วทันที การแสดงออกของคนอื่นๆก็ดูเคร่งขรึมเห็นได้ชัดว่าเจดีย์นี้ไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือในการปราบปรามวิญญาณชั่วร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเฉินปิงเห็นอักษรรูนบนสิงโตหินทั้งสี่ เขาก็ไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านแม้แต่รหัสทองคำต้าหลวนในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาก็สั่นเล็กน้อย เฉินปิงดูตกใจเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้าหลัวจินเตี้ยนในจิตสำนึกของเขาถึงสั่นสะท้าน คุณต้องรู้ว่ารหัสทองคำต้าหลัวของคุณอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกมาโดยตลอดและไม่เคยมีการเคลื่อนไหวใดๆเลยเว้นแต่จะมีวิญญาณที่เหลืออยู่บุกรุกทะเลแห่งจิตสำนึกและต้องการยึดร่างกายของมัน รหัสทองคำต้าหลัวจะเปิดใช้งาน เฉินปิงสังเกตอักษรรูนอย่างระมัดระวัง แต่พบว่าเขาจำพวกมันไม่ได้เลย นี่คืออักษรรูนเทียนซุนดูเหมือนว่าความสามารถของเจดีย์ในการปราบปรามสิ่งต่างๆไม่ใช่เรื่องง่าย จอมมารชือหยุนกล่าว อักษรรูนเทียนซุนคืออะไรเทียนซุนมีพลังมากกว่าคุณหรือเปล่า เฉินปิงถามอย่างสงสัย โดยไม่คาดคิดจอมมารชือหยุนกลอกตามาที่เขาแล้วพูดว่า อย่าถามคำถามใดๆเกี่ยวกับการขาดสติปัญญาของคุณในอนาคต หากคุณเปรียบเทียบฉันกับเทียนซุนจะไม่มีใครมองฉันอย่างจริงจัง ฉันแนะนำว่าอย่ามีแผนใดๆสำหรับหอคอยแห่งนี้และออกไปโดยเร็วที่สุด คุณทำให้ฉันสนใจจริงๆ เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฉินปิงก็เริ่มสนใจหอคอยแห่งนี้มากขึ้นไปอีก เฉินปิงอาจมีตัวตนที่แข็งแกร่งมากในหอคอยแห่งนี้ ใบหน้าของหลินเกอติงเคร่งขรึมมากและเธอก็ถือจี้หยกช่วยชีวิตไว้ในมือ และในเวลานี้จี้หยกก็ค่อยๆเปล่งแสงออกมา นี่คือเมื่อมีสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นจี้หยกจึงจะเริ่มส่องแสง เมื่อหลินเกอติงถูกควบคุมและไม่สามารถขยับได้ จี้หยกก็ไม่เปล่งแสงออกมาซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ปัจจุบันมีอันตรายมากกว่าตอนนั้น เฉินปิงมีใบหน้าที่มืดมนและขมวดคิ้ว มีอะไรแย่ๆในหอคอยแห่งนี้จริงๆหรือ นี่เป็นเพียงโลกสวรรค์เล็กๆจะมีผู้มีอำนาจมากคนใดที่เข้าร่วมในโลกแห่งสวรรค์ในสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจหรือไม่ เฉินปิงสับสนเล็กน้อยแต่ความอยากรู้อยากเห็นในใจของเขาแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย ความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมว คนอื่นๆในที่เกิดเหตุก็ดูเคร่งขรึมและตื่นตัวเช่นกัน อสูรสายฟ้าคุณคิดว่ามีอะไรอยู่ในหอคอยนี้ คุณตั้งใจอะไรที่จะพาพวกเรามาที่นี่ ทันใดนั้นหลินเกอติงก็มองไปที่สัตว์ร้ายสายฟ้าแล้วถาม ในเมื่อสัตว์สายฟ้าตัวนี้รู้ว่ามีเจดีย์อยู่ที่นี่และมีสิ่งกีดขวาง มันพิสูจน์ได้ว่าเขาต้องอยู่ที่นี่ บางทีเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่าง สหายลัทธิเต๋าฉันคิดผิดฉันไม่รู้ว่าข้างในเจดีย์นี้มีอะไรจริงๆฉันยอมรับว่าฉันเคยมาที่นี่แต่ฉันไม่เคยเข้าใกล้เลย ฉันไม่เคยเข้าไปมาก่อนด้วยกำลังของฉันตอนนี้ฉันไม่กล้าเข้าไป สัตว์สายฟ้ารีบอธิบาย เขาไม่เคยเข้าไป เฉินปิงกล่าว เขารู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งของอสูรสายฟ้า เขาจะไม่กล้าเข้าไปอย่างแน่นอน สิงโตหินทั้งสี่ที่อยู่รอบตัวเขาคงจะทำให้พระภิกษุจำนวนมากกลัว เราควรทำอย่างไรดีควรจะออกหรือเข้าไปดี หลินเกอติงถาม เฉินปิงก็ตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในขณะนี้ เข้าไปก็กลัวอันตราย อย่าเข้าไปนะอยากรู้มาก หลังจากลังเลครั้งแล้วครั้งเล่า เฉินปิงก็มองไปที่จีหยุนและจูชิงซิ่วแล้วพูดว่า ฉันจะเข้าไปเองพวกคุณรอฉันอยู่ข้างนอกหากมีอะไรผิดพลาดรีบหนีไปทันที เฉินปิงไม่ต้องการให้จีหยุนและคนอื่นๆเข้าไปเสี่ยงท้ายที่สุดก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน คุณเฉินฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเสี่ยงตามลำพัง ฉันอยากไปกับคุณ จียุนพูดอย่างหนักแน่น ฉันก็อยากไปเหมือนกันสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันทำได้คือตาย จูชิงซิ่วก็อยากตามไปด้วย ฉันก็จะตามไปด้วยอย่าลืมว่าฉันแข็งแกร่งกว่าคุณ หลินเกอติงก็อยากติดตามเช่นกัน ในเวลานี้ทุกคนมองไปที่สัตว์ร้ายสายฟ้า อย่ามองฉันฉันพาคุณมาที่นี่แน่นอนฉันต้องเข้าไปไม่อย่างนั้นฉันคงไม่อยู่ที่นี่โดยเปล่าประโยชน์ สัตว์สายฟ้าแสดงท่าทางของเขาอย่างรวดเร็ว